ระบบไฟฟ้ามันอยู่ใน control ครับ
อ๋อเดี๋ยว control นี่
อ่าเพราะว่าไม่งั้นจะมีปัญหาเวลาเราล้างความสะอาดไปจะติด
อืมอืมอืม
ตะแกรงสี่ตะแกรงนะคะ
มีกล่อง control อยู่ด้านหลังในตัวทำ
ลองเปิดมาหน่อยค่ะ
อ่าเดี๋ยวเอาไฟไปโอเค
ค่ะ ตะแกรงสี่ตะแกรงนะคะ มีตัวทำความร้อน สี่ตัวนะคะ มีพัดลม ระบายความชื้น มีแผ่นโซลาร์เซลล์สองตัวนะคะ พัดลมสี่ตัวนะคะ ใครสนใจสั่งจองได้นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า ห้า หนึ่ง และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ หก แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ขอบคุณค่ะ